สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกันกับเกม TSX by Astronize อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องการอัปเกรดพวกอุปกรณ์ แล้วก็อาวุธประจำตัวของขุนพลนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตรงอาวุธของประจำตัวของขุนพลก่อนเลยละกัน เรามาดูที่อาวุธประจำตัวขุนพล เดี๋ยววันนี้เราจะโชว์ตัวที่เป็นอาวุธประจำตัวของลกซุน ซึ่งผมไม่มีตัวหรอกนะ แต่ว่าเปิดไอตัวอาวุธประจำตัวได้อย่างเยอะเลย เรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเราไปที่หัวข้อหลอมครับผม หลอมอันนี้ เรามาดูที่ไอ้ตรงหลอมอันนี้มันเป็นการหลอมรวมไอเทมเข้าด้วยกัน อันนี้ไม่น่าเพื่อนๆไม่น่างงเนาะ อันนี้ไม่ยาก เรามาดูกันที่ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปทีละอันแล้วเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อันเนี้ยหลอมสกัดอันเนี้ยความหมายคือการที่เราอ่ะจะต้องหาหินพวกนี้ครับที่เป็นหินวิเศษ ไม่ว่าจะเป็นหินโจมตี หินป้องกัน หินวิเศษกาย หินพลังงาน หรือหินว่องไว แล้วก็จะมีหินปัญญาด้วย ซึ่งแต่ละอันนะครับ มันก็จะบวก stat ไปในตัวอาวุธประจำตัวของทาง ขุนพลนะครับ เช่นผมใส่ตัวของดาบลกซุนบวก1เข้าไป ผมอยากจะให้มันเป็นการบวกโจมตี ผมก็ใส่หินโจมตีเข้าไป แล้วพอเรากดหลอม มันก็จะบวกโจมตีเป็นบวก1แบบนี้ ประมาณนี้ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้คือหัวข้อหลอมสกัดเนาะ ต่อไป หลอม อันนี้คำว่าหลอมเนี่ยเป็นการหลอมตัวอาวุธประจำตัวของ ขุนพล เข้ากันหรืออาวุธอะไรก็ได้นะครับ เข้ากับ ตัวขนนก ขนนกเนี่ยครับ มันก็จะเป็นตัวกระเป๋าขนนกที่เราเนี่ยเอามาใช้ในการเปิดแล้วก็ลุ้นสุ่มขนนก ก็จะแยกออกเป็นธาตุครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลม ในขณะที่ธาตุแสงกับธาตุมืดเนี่ย อันเนี้ยในกระเป๋าปกติเนี่ยจะไม่มีให้ เพื่อนๆอาจจะหาได้จากการที่มันขึ้นลดราคาตอนเที่ยงของทุกวันเนาะ เราก็สามารถซื้อได้ประมาณ 300 กว่าตำลึง แล้วก็สามารถลากมาได้ครับ จะสุ่มออกตั้งแต่ระดับ 1 จนถึงระดับที่ 5 เลยครับ อันนี้คือขนนก ทีนี้ เดี๋ยวนะ ผมจะใส่ตัวอาวุธเข้าไปเมื่อกี้หายไปไหนละ โอเค สมมุติว่าผมใส่อาวุธตัวลกซุนบวก1อันนี้เข้าไป ผมอยากจะให้เป็นขนนก บวกลกซุนเป็นธาตุน้ำเนาะ อันนี้คุณสมบัติเบสพื้นฐานของตัวอาวุธเนี่ยมันบวก6อยู่แล้ว ผมใส่ขนนกธาตุน้ำเข้าไป1อัน สมมุติพอกดหลอมกันเนี่ย มันจะบวกพิเศษขึ้นมาอีกต่างหาก เป็นบวกคุณสมบัติธาตุน้ำ ตามระดับขนนกที่เราใส่เข้าไป เช่นเราใส่ขนนกน้ำระดับหนึ่ง มันก็จะบวกคุณสมบัติน้ำบวกอีก1เข้าไป ประมาณนี้ครับ อีกอันนึงคือฝังอันนี้เป็นการฝัง ไข่มุกอันนี้ครับก็จะเป็นการฝังกับอุปกรณ์เข้าไป ส่วนใหญ่ไข่มุกก็จะเป็นการ บวกค่าสถานะที่เป็นการต้านทาน ไม่ว่าจะเป็นการต้านทานตีมึนสับสนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือการต้านทานการแช่แข็งไข่มุกพวกนี้ก็หาได้จากการลงหอ อันนี้ก็คือหัวข้อของฝังนะครับ ไอหัวข้ออื่นๆที่ว่ากำจัดทิ้งอันนี้ก็คือในกรณีที่เราเหมือนกับบวกตัว option ที่เป็น ตัว ไออันนี้เข้าไปครับที่เป็นหลอมขั้นๆพวกนี้เข้าไปเราอยากจะเปลี่ยน เป็นอันอื่นเราก็กำจัดทิ้งได้โดยใช้ยานกำจัดทิ้งนะครับผมอีกอันนึงส่วนวิวัฒนาการอันนี้เรายังไม่พูดถึงละกันนะครับเพราะว่ามันบวกค่อนข้างน้อยใช้ต้นทุนค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะ อีกอันนึงก็คือเสริมแกร่งครับเสริมแกร่งเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยก็คือการนำอาวุธชนิดเดียวกัน2อันมารวมกัน ก็จะได้เป็นการบวกขึ้นมาแบบนี้อย่างเช่นผมมีดาบลกซุ่น2อัน ผมเสริมแกร่งมันเลยเพื่อที่จะเราไปดูขั้นตัว stat มันก่อนเนาะขั้นที่1เนี่ยระดับ1 SP สูงสุดบวก10ปัญญา65เรามาเสริมให้มันกลายเป็นบวก1พอเราผสม2อันปั๊บมันก็จะกลายเป็นบวก1แล้วอันนี้เป็น SP 20และจากเดิม10อันนี้กลายเป็น69และจาก65เหมือนกันครับถ้าเพื่อนๆอยากจะทำขึ้นบวก2เพื่อนๆก็ต้องเอาบวก1 2อันแบบนี้ มารวมกัน แล้วเราก็กดเสริมแกร่งเข้าไป ของเก่าอันนี้บวก SP 20ปัญญา69รวมเข้าไปได้เป็นเลเวล2แล้ว อันนี้ก็จะเป็นบวก SP 30ปัญญา73ซึ่งถ้าเราสามารถเสริมแกร่งไปได้ถึงบวก3มันก็จะบวกค่า HP พิเศษอีกอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวอาวุธนะครับในขณะที่เราตีถึงบวก5เนี่ยจะบวกปัญญาถึง85เลย ก็ถ้าใครมีงบสุลต่านก็สามารถตีบวก5กันได้เนาะ โดย เนี่ยถ้าเราจะใช้บวก2ขึ้นบวก3เนี่ยเราก็ต้องเอาบวก2อีก2อัน ก็มันก็ทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นการเสริมแกร่งอาวุธครับ อันนี้การอัปเกรดเหมือนกันอันนี้ก็ยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับก็ เอาหลักๆก่อนที่เราสามารถทำได้นะครับ ล้างหลอมก็ยังไม่ต้องพูดถึง อันนี้ครับ เมื่อกี้ ผมได้ทำการตัวเสริมแกร่งอาวุธอันนี้ให้ดูเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เดี๋ยวผมจะลองทำตัวอาวุธ ที่เป็นของหวังอี้อันนี้ กดออกมาก่อน ทำให้ดูทีละอันเลยนะครับ เอ้ยเข้าผิดอันขอโทษครับ สำหรับตัวหวังอี้นะครับผม ก็ ขั้นแรก อันนี้ ผมเนี่ยได้ใส่ตัวหินโจมตีขั้นที่ 1 เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กดอันนี้ถ้าเราต้องการที่จะให้มันบวกโจมตีเป็นขั้นที่ 2 ก็เหมือนกันครับ เราต้องใช้หินโจมตีอีกอันนึง แล้วก็ใส่เข้าไปกดไปเรื่อยๆครับ กดหลอมสกัดปั๊บ ตีติด มันมีโอกาสแตกด้วยนะครับ ยิ่งขั้นเยอะหลังๆเนี่ยก็มีโอกาสแตกนะ อันเนี้ยเมื่อกี้เป็นขั้นที่1นะครับ บวกโจมตี 1 ตอนนี้ผมกดไปอันนึงละกลายเป็นขั้นที่ 2 บวกโจมตี 2 ครับผม อันนี้ก็คือการหลอมสกัด นะครับผมทำให้ดูกันเลยก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ ในขณะเดียวกันเมื่อกี้ที่บอกว่าเราจะทำการหลอมขนนกเนาะเดี๋ยวผมทำการหลอมขนนกหวังอี้ให้ดูเลย เริ่มต้นเลยเนี่ยเราก็ต้องไปหาขนนกมาก่อน อย่างที่ผมได้แจ้งไปก่อนหน้านี้แหละไอตัวขนนกแสงเนี่ยผมเปิดตัวถุงมาได้แล้ว ทีนี้ผมจะทำการผสมขนนกเนี่ยเราก็สามารถผสมขึ้นไปได้เรื่อยๆนะ ในการที่เราเนี่ยอย่างสมมุติเรามีขนนกธาตุดิน1มันจะบวกคุณสมบัติแค่ธาตุดินบวก1ครับผม ถ้าเราต้องการที่จะให้เป็นธาตุดินระดับ 2 เราก็ต้องใช้ธาตุดิน 1 อัน 1 อัน และ 1 อัน มาผสมกัน หลอมรวมกัน ธาตุดินระดับ 1 3 อันจะได้เป็นระดับ 2 1 อันครับ ในขณะที่เหมือนกันครับ ถ้าเราต้องการจะให้ขึ้นระดับ 3 เนาะเราก็ต้องเอาธาตุดินระดับ 2 1 อัน 1 อัน และก็ 1 อันรวมเป็น 3 อัน มาหลอมรวมกัน จากระดับ 2 3 อันก็รวมกันเป็นระดับ 3 เรียบร้อย เหมือนกันครับ เราเอาระดับ 3 3 อันมาหลอมรวมก็ 3 อันก็จะกลายเป็นระดับ 4อ่ะเป็นแบบนี้ เหมือนกันครับ อันนี้ผมจากมีขนนกแสงระดับ 4 3 อัน ผมอยากจะขึ้นเป็นระดับ ชึบ อ่ะปึ๊บ อ่ะมีระดับแสง 4จำนวน 3 อัน เราหลอมไปก็จะเป็นระดับ 5 1 อัน ระดับ 5 3 อันหลอมรวมกัน ก็จะกลายเป็น ระดับ 6 บวกทบกันไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับผม สมมุติว่าผมได้ระดับ 6 อันนี้มันบวกไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ แต่สมมุติว่าผมพอใจที่ระดับ 6 แล้ว ผมจะไปตีใส่อาวุธหวังอี้ ปั๊บผมก็ใช้ขนนกที่เป็นระดับ 6 อันนี้ใส่เข้าไป มันจะบวกคุณสมบัติธาตุแสง 6 เลย จะสังเกตเห็นนะครับ อันนี้เป็นบวก 7 อยู่เนาะ อันนี้เป็นบวก 6 พอผมหลอมไอตัวขนนกเข้ากับตัวอาวุธประจำตัวของหวังอี้ เรียบร้อย ผมจะได้ระดับแสงบวก 7 ของเดิมอยู่แล้ว และจะบวกคุณสมบัติอื่นๆที่เป็นแสง 6 ขึ้นมาอีก กลายเป็นบวกทั้งหมด 13 เลยครับผม อันนี้ก็คือเรื่องการฝังตัวขนนกที่เป็นบวกธาตุเข้าไปนะครับ ตัวไข่มุกผมไม่ได้มีไข่มุกที่จะเอามาโชว์เนาะแต่ก็บอกเพื่อนๆไปแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้าง หลักๆคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ คือการเสริมแกร่งบวกเพิ่มขึ้นไป และการหลอมสกัดที่เอาหินพวกนี้บวกเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้องกัน HP SP ว่องไว ปัญญา ต่อไปก็จะเป็นตัวขนนก ถือว่าอันเนี้ยเราทำให้ดูกันคร่าวๆแล้ว อันนี้คือในเรื่องของ อาวุธประจำตัวของขุนพลครับ ต่อไปเราจะมาดูเรื่อง ยุทโธปกรณ์ที่เป็นยุทโธปกรณ์พิเศษนะครับ ก็ ยุทโธปกรณ์พวกนี้ก็จะมีตั้งแต่ 1 ดาวครับ ไล่ไปจนถึง 6 ดาวเลย ซึ่งวิธีการหาตัวอาวุธยุทโธปกรณ์พวกนี้นะครับผม เราสามารถหาได้จาก อย่างแรกเลยคือการตีบอสโลกครับ บอสโลกเราเข้าไปที่ตรงนี้ ถ้าเราตีได้ถึงขั้นที่มันกำหนดเอาไว้ มันก็จะแจกตัวหีบ ยุทธภัณฑ์ แบบสุ่มมานะครับ ตั้งแต่ 1 จนถึง 5 ดาว เราก็สามารถไปรับตรงนี้ได้เนาะ ซึ่งในแต่ละหีบ แต่ละอันก็จะแบ่งออกเป็นแต่ละ stat อีกครับ ก็คือ stat บวกปัญญา บวกโจมตี บวกว่องไว บวก HP และบวกป้องกัน จะมีทั้งหมด 5 เซตด้วยกัน ซึ่งในแต่ละอันก็จะแยกย่อยออกมาอีก เพื่อนๆก็ต้องไปลุ้นอีกว่าจะได้เป็นสีขาวก็คือเกลือนั่นแหละ หรือจะได้เป็นสีแดงก็คือถือว่าโชคดี และมันก็ต้องไปลุ้น option หลักและ option ย่อยอีกทีหนึ่ง เราจะมาดูทีละอันกันนะครับ แต่ก่อนไปดูนอกเหนือจากการที่เราจะตี World Boss แล้วเนี่ย เราจะสามารถหาได้อีกที่ไหนอีก เราจะสามารถหาได้จากตัวบอสตรงนี้ เพื่อนๆ ในกรณีที่เพื่อนๆไปฟาร์มตาม map นะครับ ในการจบรอบหนึ่งรอบเนี่ย มันจะได้ค่าตัวแต้มวิญญาณออกมา แต้มวิญญาณอันนี้มันจะได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับ ตัววิญญาณขุนพล ที่ทางเพื่อนๆใส่อยู่ เช่นผมใช้หวังอี้ฟาร์ม แล้วมีเป็นขุนพลสีม่วง มันก็จะบวกแต้มวิญญาณมาทั้งหมด 4 ครับ แต่ตอนนี้มันมีเขาเรียกว่ามีเทศกาลคูณตัวแต้มวิญญาณนี้อยู่ ถ้าเพื่อนๆใส่สีม่วงมันก็จะได้เป็น4คูณ2ซึ่งก็คือ 8 แล้วก็ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆ สีฟ้าก็จะเป็น 3 สีหรือเขียวก็จะเป็น 2 ไม่มีสีเลยก็จะเป็นแต้มวิญญาณ 1 พอเพื่อนๆสะสมตัวแต้มวิญญาณตัวนี้ครบ 3,000 มันก็จะ run บอสออกมาทีละตัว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  แล้วถ้าเพื่อนๆไม่พอใจ ในตัวระดับดาวตรงนี้คำว่าระดับดาวที่ drop ความหมายคือมันจะระดับตัวยุทโธปกรณ์เมื่อกี้ที่เป็นระดับ 4 ดาวหรือ 5 ดาวได้ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่พอใจเนี่ยครับ สามารถกดรีได้โดยการใช้แต้มวิญญาณ 500 อันนี้เพื่อนๆก็จะสามารถหาตัวสิ่งของที่เป็น 4-5 ดาวได้แล้วนะครับ ในขณะที่โอกาสที่เพื่อนๆจะได้ drop ออกมาเป็น 1-5 ดาวเนี่ยขึ้นอยู่กับเลเวล ถ้าสมมติเพื่อนๆอยากจะได้เป็นตัวเจอบอสที่แบบ drop ของ 4-5 ดาวเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องมีเลเวล 150 ขึ้นไป ถึงจะสามารถเจอบอสที่มีโอกาสได้เป็น drop 4-5 ดาวประมาณนี้นะครับ ผมตีให้ดูเลย ตีปั๊บ สมมุติอ่ะค่อยๆตีไป อ่ะโทษโทษโทษผมลืม set bot ไม่เป็นไรครับ ตีไปปุ๊บ เมื่อกี้โอกาส drop 4-5 ดาวอ่ะอันเนี้ยผมได้หีบยุทธภัณฑ์ที่เป็นปันดา 5 ดาวมาแล้ว เราลองกดเปิดเลย อ่ะ อันนี้ได้คาถาสีม่วงนะฮะ 5 ดาว บวกปัน โอ้ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ กดล็อกไว้ก่อน อันนี้ก็คือเราก็ต้องมาลุ้น option หลัก option รองกันอีกทีหนึ่งนะครับ โดย option หลักและ option รองเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางโชว์ให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อน อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้อันนี้คือจบกันที่บอสไปแล้ว เราก็สามารถฟาร์มได้ทั้งวัน ถ้าเพื่อนๆปล่อย bot 24 ชั่วโมง ไอ้ตรงนี้มันก็จะ run เพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ เพื่อนๆก็จะมียุทโธปกรณ์มาใช้เยอะขึ้นแบบนี้ อันนี้ว่าด้วยเรื่องตัวอาวุธกับตัวอุปกรณ์เทพนะครับ กลับมากันที่พอเราได้ตัวพวกอุปกรณ์พวกนี้มาแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีเลเวลในการสอดคล้องกับจำนวนดาวที่เราใส่เข้าไป เช่น 1 ดาวก็จะใช้เลเวลอยู่ 30 ไล่กันไปจนถึง 5 ดาว ที่มีอยู่ 150 6 ดาวก็เป็นระดับ 180 บวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราจะมาสอนต่อว่า เอ๊ะ แล้วยุทธภัณฑ์อันไหนเนี่ยมันดีหรือว่าไม่ดียังไง เราก็มาดูก่อนว่าเพื่อนๆเนี่ยครับเล่นสายอะไรกันก่อน เช่นเพื่อนๆเล่นเป็นสาย damage เล่นเป็นสาย sup เล่นเป็นสาย CC หรืออะไรพวกเนี้ย เราก็ต้องมาดูให้มันยุทโธปกรณ์เนี่ยเหมาะกับเรา เรามาดูเช่นอย่างสมมติว่าผมดูยุทโธปกรณ์ให้ตัวลิโป้เนาะ สมมติติต่างว่าไอ้ลิโป้ตัวเนี้ยมันเอาเลเวล 120 แล้วกันใส่อาวุธ 4 ดาว 5 ดาวได้ สิ่งที่ผมจะต้องหาให้ลิโป้คือผมอยากจะได้ค่าโจมตีสูงๆ เพราะผมอยากให้ลิโป้เนี่ยเป็นตัว damage อ่ะค่าโจมตีสูงๆ เราก็ควรจะไปมองที่เป็นเซตบวกพลังโจมตี หรือบวกอะไรก็ได้ครับ อย่างเช่นอันนี้ก็ได้ที่ว่าจะเป็นเซตว่องไวก็ได้ แล้วเพื่อนๆก็ต้องคือเราต้องไปการปรับตัว stat พวกขุนพลน่ะให้มันเข้ากับตัวหลักเราอยู่แล้ว เช่นเราอยากจะให้ตัวนี้โจมตีสูงๆเลย แต่เราไม่มีเซตโจมตีที่เป็นบวก option ดีๆ อย่างเช่นผมมีรองเท้า อันนี้บวกโจมตี 7 แต่มันไม่มี option อะไรเลย หรืออันนี้ครับบวกว่องไวแต่มันเป็นเซตโจมตี มันก็จะต้องมาดูตัว option ของตัว อุปกรณ์ของเพื่อนๆอีกทีหนึ่งก่อนเนาะ สมมุติผมบอกลิโป้ตัวนี้ผมอยากได้โจมตีเยอะๆเลย เอาเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ก่อนก็ได้อ่ะเราก็ จะเอาตัวโจมตีอันเนี้ยเน้นใส่เข้าไป แล้วก็จะหาออฟโจมตีอันนี้ หรือรองเท้าอันนี้ผมอาจจะใช้แก้ขัดก็ได้เป็นออฟโจมตี เอาแบบโจมตีแบบทะลุทะลุไปเลย อย่างอันเนี้ยออฟ SP แต่เป็นเซตโจมตีเนี่ยผมก็ไม่อยากใส่ละ เพราะว่ามันเป็นการบวก SP แต่ลิโป้มันต้องใช้ SP เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง สิ่งที่ผมจะหาก็เป็นออฟโจมตีอีก อันนี้ออฟโจมตีแต่บวก HP HP ก็อาจจะไม่ดี เราก็ต้องหาออฟที่มันเหมาะสมไปเรื่อยๆ อันนี้คืออย่างตัวอย่างออฟโจมตีเนาะ หรือในขณะเดียวกัน ถ้าผมตัวหลักผมเป็นธาตุน้ำซับ ผมอาจจะไม่ได้ต้องการความว่องไว ผมอาจจะต้องการตัว HP เยอะๆอ่ะผมอาจจะพอใช้ตัวใส่เกราะตัวที่เป็นเซต HP อันนี้ก็ได้ แล้วก็บวก maximum HP แล้วก็จะมีตัวที่เป็น off long ที่เป็น HP เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ได้เหมือนกัน อ่ะอันนี้บวก HP กับบวก HP เปอร์เซ็นต์ที่เป็นค่า stat กับเป็น HP เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็พอได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆครับ ว่าเพื่อนๆอ่ะจะเล่นสายไหน แต่เราก็หาออฟให้มันตรงกับสายที่เราเล่นก็เพียงพอแล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตขึ้นตัวที่เป็นตาราง สำหรับ ตัวพวกอาวุธแล้วก็ยุทโธปกรณ์เทพนะครับผม ตัวตารางอันนี้ก็จะขึ้นแบ่งออกเป็นตัว main stat ครับผมกับตัว option จะเห็นได้ว่า พวกอาวุธเสื้อหมวกไล่จนไปถึงรองเท้าเนี่ยจะมีการให้ค่า main stat และ option ที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นอาวุธนะครับ จะให้ค่าที่เป็นตัวค่า attack คำว่าค่า attack อันนี้ความหมายคือ มันจะบวกเข้าไปในค่า attack ตรงๆเลย ตรงนี้ครับ จะเห็นว่าอันเนี้ยเป็นคำว่าโจมตีตัว maximum อันนี้ 120 ความหมายคือถ้าสมมติว่าเราบวกไปจนถึง 15 มันจะเต็มบวกโจมตีอยู่ที่ 120 นะครับ ซึ่งตัว main stat อันนี้ก็จะมีค่าแตกต่างกันไปตามระดับดาวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ครับ 5 ดาวเป็น 120เนาะ maximum ถ้า 4 ดาวมันก็เป็น 80 อ่ะโจมตี ซึ่งเรากลับไปดูที่ตารางก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าค่า main stat ของตัวอาวุธเนี่ยจะออกมาได้เป็นค่า attack และเป็นค่า int ครับ เรามาดูที่ attack ของผมก่อน อันเนี้ย attack มีอยู่ 9 เป็น attack พื้นฐาน อันนี้ค่อนข้างที่จะมั่วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปรีอีกทีนึง สมมุติว่าผมใส่ตัว ที่เป็น เดี๋ยวหาตัวที่มันเป็นแบบ อ่ะอันนี้โจมตีบวก1เมื่อกี้ attack เรามีอยู่ 9 เราใส่โจมตีบวก1เข้าไปสมมุตินะครับ ก็จะกลายเป็น 10อ่ะ เนี่ยครับ จะเป็น 9 ที่เป็น stat หลักของผมอยู่แล้ว บวก 1 ก็คือค่าโจมตีเมื่อกี้กลายเป็น 10 อันเนี้ย คือค่าที่เป็นเขาเรียกว่าค่า attack ก็คือจะบวกดิบๆเข้าไปในก้อนโจมตีอันนี้เลย อ่ะอันนี้คือค่า attack นะครับผม เดี๋ยวลองถอดออกมาดู ผมลองใส่อันนี้ ก็ต้องบวกเข้าไป 60 บวก 8 บวก 8 ก็คือ 76 บวกกับ base เดิมของผมที่มีอยู่ 9 ก็จะกลายเป็นโจมตี 85 อันนี้คือภาพรวมนะครับผม ต่อไป ในส่วนของที่เป็นการบวก Attack ในรูปแบบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นการบวกจากตัว base พื้นฐาน stat ของเพื่อนๆไปเลยครับ ในขณะเดียวกัน การที่เรามีอาวุธเนี่ยครับ มันก็จะไปสุ่ม option รองตรงนี้ ตามระดับการตีบวกหรือตามขอบสีของตัวยุทโธปกรณ์อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไล่ไปเลย จะเห็นได้ว่าตัวที่เป็นอันเนี้ยของผมเนี่ย มันจะบวกว่องไว บวก HP เปอร์เซ็นต์บวก HP สูงสุด และบวกโจมตี แล้วถ้าเราตีบวกอันนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะไปสุ่มบวกพวกเนี้ยเป็นค่า option เสริมบวกเพิ่มให้เราได้อีก อย่างตอนแรกเนี่ยของผมเนี่ยไอตัวทวนอันเนี้ยมันมีแค่ค่าตัวว่องไว HP แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็ HP สูงสุด แล้วผมตีบวกไปเรื่อยๆ พอบวก6ปุ๊บอยู่ๆมันขึ้นโจมตีมาให้ผม 8 แล้วพอผมบวก 9 มันบวกโจมตีจากตอนแรกว่องไวประมาณ 8 มั้ง แล้วก็บวกมาให้เป็น 15 แล้วถ้าเราบวก 12 มันก็จะไปสุ่มบวกในนี้อีกทีหนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับดวงเพื่อนๆว่ามันจะบวกไปใน stat ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ โดยขั้นตอนการตีบวก เราจะสามารถตีบวกได้อยู่ที่ตรงเสริมแกร่ง เดี๋ยวขอทอดก่อน เสริมแกร่งครับผม เราเข้าไปที่เสริมแกร่งเราก็จะเข้าไปตีบวกนะ ค่าการตีบวกอะครับ เราก็จะ เลือกไปที่อาวุธ ก็จะไล่ตั้งแต่บวก0ขึ้นไป แล้วก็ใช้ที่เป็นเหรียญทองตรงนี้ ตีบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะ ทีนี้จะสังเกตว่า1ดาวเนี่ย จะใช้ทองอยู่แค่1,000เดียว ในขณะเดียวกัน ถ้าผมเอาเป็น ปลดล็อกก่อน 5 ดาว มันก็จะใช้ 5,000 จะใช้ค่าเงินทองเนี่ย สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตามตัวดาวที่เพื่อนๆ จะเอาไปตีบวกนะครับ อย่างอันนี้ใช้ 5,000 เลย ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าเราตีบวกไปเรื่อยๆ ตีบวกไปเรื่อยๆ เนี่ย ไปจนถึงบวก6ปั๊บ ผมมีบวก6ไหมนะ เดี๋ยวผมไปถอดบวก6มาก่อน โอเค ถ้าสมมุติว่าเพื่อนจะตีบวก 6 ขึ้นไปเนี่ย พอไปถึงบวกตั้งแต่บวก 1 จนถึงบวก 6อะครับ มันก็จะใช้เงินที่เป็นตัวเหรียญทองอันนี้ไปเรื่อยๆ อย่างนี้บวก 5 จะขึ้นบวก 6 3 ดาวใช้ 28,000 ในขณะเดียวกันถ้าเราตีไปถึงบวก 6 แล้ว มันจะใช้เป็นตัวเหรียญ TSX หรือเราเรียกว่าเหรียญขุดนั่นเอง อย่างอันนี้บวก 6 จะขึ้นบวก 7 3 ดาวเนี่ยใช้ 13 เหรียญ TSX หลังจากที่เป็นบวก 7 ไปบวก 8 บวก 9 บวก 10 ไปเรื่อยๆ ก็จะใช้เหรียญนี้เยอะขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ซึ่งถามว่าเหรียญอันนี้หาได้จากไหน หาได้จากการขุดเหรียญครับ ก็อย่างอันเนี้ยผมจะมีเขาเรียกว่าเป็นพวกอาหารของไอตัวปัตุยาวขุดเหรียญละกัน เพื่อนๆจะได้จากไหนบ้าง ก็ได้จากการซื้อแพ็คเลยครับ ถ้าสุลต่านโทษครับ อยู่ตรงนี้อ่ะเพื่อนๆสามารถมาซื้อแพ็คตรงนี้ได้ ในราคา 2.99 USD นะครับ ก็จะสุ่มได้รับ 1 อัน ตรงนี้ก็จะบวกขึ้นมาเรื่อยๆครับผม อีกอันนึงคือถ้าเพื่อนๆเป็นสายสุลต่านอีกเหมือนกัน นอกจากการเติมเมื่อกี้แล้ว เราสามารถเข้าไปที่ตลาดครับ เพื่อนๆสามารถแลกเปลี่ยนเหรียญตัว TSX Coin กับโทเค็นอันนี้ได้ครับผม โดยเพื่อนๆเนี่ยครับสามารถไปซื้อตัวที่เป็นโทเค็นอันเนี้ยจากทางพ่อค้าแม่ค้าใน Facebook ก็ได้ครับ แล้วก็ให้เขาโอนมาเป็นโทเค็นหลังจากนั้นเราก็เอามาแลกเปลี่ยนให้กลับมาเป็นตัวเหรียญ TSX มันก็จะมีค่าแลกเปลี่ยนอยู่เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ ก็อันเนี้ยเราแลกได้เนาะและ rate มันก็จะ vary ไปในตามแต่ละวันจะเปลี่ยนทุกๆ 12 ชั่วโมงครับผม ตอนนี้ไอ้ตึกเหรียญโทเค็นเนี่ยมันตกอยู่ที่ประมาณเหรียญละ 200 กว่าบาทประมาณนี้ครับ เพื่อนๆแลกมาได้เลย บวกยุทโธปกรณ์ได้ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราเอาไว้ใช้ในการหาตัวเหรียญ TSX มาเอาในการตีบวกอันนี้ขึ้นไปเรื่อยๆอีก ต่อไปครับ ถ้าเราตีบวกเสร็จแล้วเสริมอาคม ต่อไปเป็นขั้นตอนเสริมอาคม เราจะมาลองดูว่าเราเสริมอาคมเข้าไปแล้วเป็นยังไง อย่างอันนี้ครับ ผมเนี่ยได้ทำการเสริมอาคมเข้าไปแล้ว คือผมเสริมอาคมตัวโจมตีเข้าไป เป็นจาก 8 ก็จะเป็นบวก 8 ทีนี้เราก็ต้องไปหารูนให้ตรงกัน เราจะเริ่มกันให้เพื่อนๆดูใหม่เลย เช่น ผมอยากจะเสริมอาคมไอตัวปลอกแขนอันนี้ กดเข้าไป ผมมีรูน เพื่อนๆก็ต้องไปหารูนนะครับ ที่มันตรงกันกับค่าที่ option เสริมที่เพื่อนๆมีอยู่ อ่ะยกตัวอย่างเช่นอันนี้ผมมีค่า SP สูงสุด ผมดันมีรูนที่เป็นตัวบวกค่า SP พอดี ผมก็สามารถที่จะเสริมอาคมมันเข้าไปได้ แต่ อันนี้บอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าเราจะสามารถเสริมตัวดาวของ rune นะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็น 1 2 3 4 5 ดาวไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่เพื่อนๆจะใช้ตัว rune ที่มีดาวต่ำกว่าเท่านั้นนะ ต่ำกว่าตัวยุทโธปกรณ์เท่านั้นมาในการเสริม เช่นเพื่อนๆเนี่ยเสริมตัวยุทโธปกรณ์ 5 ดาว เพื่อนๆก็จะใช้ rune ได้ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 ดาว เป็นต้นไปในการเสริม อย่างอันเนี้ยเอาตัวอุปกรณ์ 5 ดาว เสริม rune 3 ดาว เสริมได้ มันจะสุ่มค่า SP ตั้งแต่ 75 ถึง 175 ใช้เหรียญขุดอยู่ 10 เหรียญ เช่นผมเสริมให้เพื่อนๆดูเลย เราจะมาลุ้นตรงนี้กัน อ่ะ บวก 127 ถือว่าค่อนข้างที่จะพอใช้ได้อยู่กลางๆ มันก็จะสุ่มตัวเลขระหว่างตรงนี้มา ตัว SP อันนี้ก็จะเป็นบวก 450 บวกไปอีก 127 ตรงนี้ครับผม อันเนี้ยเป็นการเสริม rune ต่อไปเป็นการปรับปรุงใหม่คำว่าปรับปรุงใหม่ อันเนี้ยเพื่อนๆต้องใช้ตัวอุปกรณ์อันหนึ่งที่เรียกว่าค้อนเทพ สมมุติผมตีบวกไอ้ตัวนี้เข้าไปแล้ว ผมเนี่ย มี option อันนี้เป็นการปรับปรุง option ลองใหม่ มาดูว่าเฮ้ยอันนี้บวกว่องไวบวก HP บวก HP บวกโจมตี ผมไม่พอใจ ผมต้องไปหาค้อนเทพ แล้วก็เอาตัวเหรียญ TSX เหรียญขุดอันนี้มา ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช้ประมาณ100เหรียญมั้งนะ แล้วก็เอาค้อนเทพตามระดับ อันนี้ 5 ดาวเนาะ ผมก็ต้องไปหาค้อนเทพ 5 ดาว เพื่อที่จะรี option ตรงนี้ใหม่หมดเลย ก็อันเนี้ย แต่ว่าค้อนเทพอันเนี้ยมันหาค่อนข้างยากนิดนึง หาได้จากไหน จากที่เพื่อนๆเนี่ยตีบอสไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ตัว stat บูชาเทพวิญญาณมา เพื่อนๆก็ไปลุ้นเอา ถ้าเพื่อนๆได้ตัว slot machine ที่เป็น 1 1 1 1 ออกมาเพื่อนๆก็จะได้ค้อนเทวะ6ดาวอันหนึ่ง แต่เมื่อกี้ผม 5 ดาว ผมก็ถ้ามันออกเป็น 2 2 2 ผมก็จะได้ค้อนเทวะ5ดาวมา 1 อัน ซึ่งตัวค้อนเทวะก็อย่างที่บอกสามารถเอามารี ตัว stat ที่เราไม่พอใจตรงนี้ได้ ครับผม อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวล ในการบวกตัว option ที่เป็นของขุนพล เอ้ยบวกเสริมแกร่งอาวุธขุนพล และบวกตีบวก แล้วก็ตีเสริม option บวก rune เข้าไป ในตัวอาวุธและยุทโธปกรณ์เทพของทางเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวที่เป็นตารางให้เพื่อนๆเอาไว้นะครับ ว่าแต่ละอาวุธแต่ละประดับเสื้อหมวกมันบวกค่า option อะไรบ้างเนาะที่มันจะสุ่มออกมาได้ แล้วถ้าเพื่อนๆพอใจกับ option ตรงนั้นตรงสายที่เพื่อนๆต้องการแล้ว ก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะดูตัว option แล้วก็เอาไปเลือกว่าอันไหนจะขาย อันไหนจะเก็บ อันไหนจะย่อยทิ้ง ก็ทำให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกด pause ดูไอ้พวกตรงนี้เอาไว้ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับอันนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดคลิปดีๆ ต่อไปในอนาคตได้อีกนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณนะครับ